สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิดตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปการบอกกล่าวบันไดกับประตูบ้านนะคะ แต่โบราณหลายๆคน เป็นคำกล่าวมาแต่โบราณค่ะ บางท่านบางคนอาจจะเคยทำเคยท่องและหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยก็ว่าได้ กับการกล่าวการท่องคาถาบทนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าให้ท่องไว้ทุกวัน เงินทองจะไม่ขาดมือ ใครมีบันไดบ้าน ให้หันหน้าเข้าบันไดบ้าน แล้วพนมมือบอกกล่าวบันได เพราะเราใช้ขึ้นลงตลอด แต่ถ้าหากใครไม่มีบันได ก็ให้บอกกล่าวกับประตู เงินทองจะไม่ขาดมือ ใครไม่เคยถูกเลขก็จะถูก ท่านว่าลองให้ท่องคาถาตามนี้ดูนะคะ ให้พนมมือหันหน้าเข้าใส่บันไดหรือประตูของบ้านเราเลยนะคะ แล้วกล่าวคาถาบทนี้ตามคิดตี้จัง Channel เลยนะคะ เป็นคำกล่าวคำพูดของคนโบราณค่ะ พนมมือแล้วกล่าวเลยค่ะ สาธุเด้อบันไดแก้ว ประตูทองเที่ยวท่อง ฝูงลูกเต้าเที่ยวขึ้นแล้วล่องลง เงินคำขึ้นเฮือนชาน เจ้าอย่าไล่ ผีปอบร้ายเชิญเจ้าให้ไล่หนี ให้ว่าแบบนี้ 3 ครั้งนะคะ ในทุกๆเช้าของการเข้าออกประตูขึ้นลงบันได เป็นคาถาเรียกเงินเรียกทอง จะทำให้เงินทองไม่ขาดมือ ให้ลองทำดูค่ะ ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ก็แนะนำมานะคะ เพราะว่ามันเป็นคำกล่าวจากโบราณ อาจจะมีคำผสมกันบ้าง เพราะผู้เฒ่าผู้แก่ท่านให้ท่องและกล่าวแบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ